ใครที่มีอาการระคายเคืองคอนะคะ หรือเจ็บคอเวลานอน อยากให้ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ และสาเหตุเกิดจากอะไร ตามไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้เป็นที่นอนเก่าที่เรานอนอยู่ทุกวันนะคะ เราจะเก็บคราบฝุ่น คราบสิ่งสกปรกต่างๆ ไปส่องกล้องให้ทุกคนดูกัน นี่ค่ะ ได้เยอะมากๆเลย ไป เดี๋ยวส่องกล้องไปเลยค่ะ ส่องโบ๊ะเข้าไป เจอเชื้อและฝุ่นเพียบเลยค่ะทุกคน เชื้อพวกนี้จะแอบแฝงตัวอยู่บนที่นอนของเรา และจะอาศัยวนเวียนอยู่ในห้องของเราด้วยค่ะ เมื่อเราสูดดมเข้าไปจะเกิดอาการระคายเคืองคอ มีอาการไอ และเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเจ็บคอตอนตื่นนอนนั่นเอง เราเลยศึกษาหาที่นอนที่ช่วยป้องกันเชื้อโรคเหล่านี้จ้า จนไปเจอที่นอนรุ่น Element ของ Sleep Happy เป็นที่นอนยางพาราธรรมชาตินะคะ ช่วยป้องกันการเกิดเชื้อโรคและไรฝุ่นได้เป็นอย่างดีเลย มาพร้อมกับนวัตกรรม Open Cell Organic Latex ค่ะ ช่วยเรื่องระบายอากาศ รองรับสรีระและลดการปวดเมื่อย ชั้นโครงสร้างทำจาก Camomile Comfort Plus Foam โฟมสัมผัสแน่นมีความยืดหยุ่นเป็นพิเศษ ช่วยรองรับสรีระและกระจายน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้น และอันที่ชอบมาก ๆ เลยก็คือผ้าหุ้มที่นอนเขาเคลือบสารอะโลเวล่าออร์แกนิกค่ะ ช่วยปลอบประโลมผิวระหว่างนอนหลับอีกด้วย และช่วยบรรเทาอาการปวดหลังในระยะยาวด้วยนะคะ ที่สำคัญ Sleep Happy เขามีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาปัญหาเรื่องการนอนด้วยนะคะ หากใครสนใจสามารถติดต่อไปปรึกษาได้เลยนะคะ